พี่สินไซ สีโหแก้วดั้นด้วนดอกมาไกล ฮอดเวลามาพักนั่งเซากันเด้ออ้าย ฟังเสียงลายมันฮ้องน้องสังทองสิออนเฟซ ถึงเวลาสิเซลฟีโตอ้ายว่าจั่งใด
เป็น หมอลำพื้นบ้าน แต่เราจะมาผสมผสานกับนวัตกรรมใหม่ ซึ่งเด็กๆที่อยู่ในชุมชนตำบลกับ ในอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามก็ได้ นำกระติบข้าวเหนียวที่ใส่กินกันในชีวิตประจำวันมาทำเป็นหุ่นหุ่นกระบอก แล้วก็มาทำเป็นหุ่นเชิด แล้วก็เล่าเรื่องโดยการใช้ภาษาท้องถิ่นที่เป็นกาบกลอนเพลงหมอลำ มานำเสนอเรื่องราวในนิทานเรื่องนั้นๆ ก็โดยขบวนการก็คือใช้ขบวนการศิลปะการละครในการทำกิจกรรมท้ายที่สุดก็จะมาเป็น product ที่เป็นงานชิ้นหนึ่งเขาเรียกว่าที่ที่ที่ทางคณะเรียกเรียกว่าหมอลำหุ่น ก็คือตัวหมอลำเองสามารถเล่าเรื่องได้ทุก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 นิทานทุกเรื่องราวเราก็จะเอาตัว หุ่นตัวหมอลำเนี้ยมาทำเป็นเรื่องราวของสินไซ ครับ จริงๆแล้วอุปกรณ์ที่มาทำหุ่นมันก็หาได้ในชุมชนง่ายๆไม่ว่าจะเป็นกระติบข้าวไม้ไผ่เศษผ้าซึ่งอยู่ในชุมชนเขามีเองอะไรเงี้ยกิ่งไม้ใบหญ้าเราก็จะเน้นเน้นเรื่องวัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นมาใช้กะลากากมะพร้าว อะไรเงี้ยฮะจะหาใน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 ท้องถิ่นเลยครับ อืม จะเป็นกระติบข้าวนะเราก็จะใช้ถ้าเป็นภาคกลางเขาจะเรียกว่าหุ่นกระบอกกระบอกก็จะมีตัวที่เป็นกระบอกมาเป็นแกนกลางแต่ถ้าเป็นหุ่นอีสานของคณะทางมหาสารคามก็จะใช้ตัวกระติบข้าวเป็นตัวแกนกลางในการมาทำเป็นหุ่นที่เหลือก็เป็นวัสดุท้องถิ่นที่เราหามาประกอบตกตกแต่ง
นอนเด้อลาหลับตาแม่สิกอม นอนอูแก้วหลับแล้วแม่สิกวย สวยพ่อเพ
พื้นบ้านคือกล่อมลูก
นจังตื่นมา
กล่อมลูก
กิน
ให้รู้จัก
ข้าว
ว่าความลำบากของแม่นี่มันเป็นจั่งใด
กินข้าวแล้วจังคอย
แม่ฮักลูกส่ำใด
กินน
แม่ฮักลูกตายแทนลูกได้จั่งซี้เฮาเฮาก็มาซึมซับ
ม กิน นมไข่กะบ่คือนม
คุณธรรมให้ลูกได้รู้จักว่าความฮัก
แม่
ของผู้ให้กำเนิดนี่
น
ปลูกฝังเขาไว้
มเพิ่นสม
แล้วก็
นมแม
ความที่
่จังหวา
บางความมันมันเป็นภาษาถิ่นเฮามันฮ้อนกฮูก
น กิน นมป้านมอาเพิ่นกะว่า
ฮ้อนกฮูกติเออ ฮือฮำ ไห้ เหี้ยวเหีย
กิน
ปลา
นมแม
ควาย่นม
จังได้แซ
กล้วย
่บอยู่โด
กล้วยกอม เนี่ยของเฮาบ่มีลอกรรม
น
เนี่ยให้ให้เด็กน้อยได้ยังคงอยู่ถิ่นนำ
นอนศาลาหลับตา
ภาษาถิ่น
ช่วยช่วย เพิ่นมาขายกล้วยแม่สิซื้อ ให้กิน เพิ่นมาขายดินแม่สิซื้อ ให้อยู่ เพิ่นมาขายอูแม่สิซื้อ ให้นอน เพิ่นมาขายหมอนแม่สิซื้อให้เล่น นอนศาลาแมวโคงมาแม่สิไล่ เป็ดไก่ฮ้อง
คือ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 จุดเด็กน้อยส่ำนี้เนี่ย ทางโรงเรียนเท่านั้นล่ะ สิมีเวทีให้เด็กน้อยขึ้น เออมื้อใดแน่มื้อสำคัญวันสำคัญก็คือวันพ่อวันแม่เฮาก็สอน วันแม่ให้เขาคุณแม่ให้เขาเป็นลำเดินทำนองขอนแก่นเออ เทิดคุณแม่บุญคุณแม่สิล่ะเป็นทำนองของ เออลำเดิน แต่ว่ามันมันก็ทำนองของของลำเดินทำนองขอนแก่นนี่มันสิเป็นภาษากลางนำ เด็กน้อยก็เลยสื่อสารง่าย มันบ่คือกล่อมลูกกล่อมลูกเป็นภาษาพื้น หนึ่ง อยากให้นุ่งซิ่น การ นุ่งซิ่น อยากให้ เยาวชนคนรุ่นใหม่นี่อย่าสะไปหากินแต่ข้าวถุงพลาสติก ให้ฮู้จักนึ่งข้าวกินให้ฮู้จักหุงข้าวไว้ท่าพ่อท่าแม่ แม่นเจ้าของบ่อยากก็อยากให้ลูกให้หลานเฮ็ดเพราะแต่กี้ปสองนี่นึ่งข้าวเป็นแล้ว ตักน้ำอยู่สางมาใส่แอ่งใส่อูตักน้ำเซอะตักน้ำกิน แต่กี้มันบ่มีก๊อกน้ำ
เออ เออ นเด้อ
กันทานเท่ามวยมนแล้วกระเป๋าพระบาทเจ้าขึ้นได้ดังเดิม
เอาเจ้านี่ตายยากตายเย็นอีหลีวะและน้องเจ้าต้องเจอกับฤทธิ์เดชของสองพยาแล้ว มา บัดเอ่ยบัดนั้น มาจะกล่าวบทไปถึงสินไซผู้ที่มีฤทธิ์ที่เก่งกล้าในโลกว่าโลกา พอว่าแล้วเท่านั้นนิทันชาจะได้ยกปกรณ์จากอสรอันศักดามาโกงยิงด้วยทันใด
ไม่ชมพอตาตัวอย่าเมียมองมาฟังลำพวกเมียมานำไม่พี่ มาฟังลำพวกเมียมานำไม่พี่ถ้าเมียไม่มีวันนี้ขอจับจองว่ายังไงไอ้ก็ไม่รู้สองหนูขอจับจองพี่อย่ามองเกินกายหนุ่มเสื้อลายอยู่ซ้ายมือคือหล่อ หนุ่มเสื้อลายอยู่ซ้ายมือคือหล่อหนุ่มเสื้อแดงนั้นหนอทั้งสองหล่อพอๆกัน มาหนักใจจะเลือกเอาใครนอฉัน คิดคิดไปจะเลือกเอาใครนอฉันทั้งสองหล่อพอๆกัน พอๆกันทำให้ฉันกังวล กังวลเสียเอาสองคนว่าจังไหนนออาย